ขึ้นบ่หมอ อาการแบบนี้ ขึ้นอยู่ แต่ว่า
มันลงแล้ว
ลง
จนแห้งเลย
ช่วง
มื้อแลงวานนี่ แลงวาน มันตกแลงวาน
ถ้าสมเทียมนี่ยังทันบ่
ทันบ่
บ่ทัน
มันหิว
ครับ มันขึ้นตอนไหนพ่อบุญชู
มื้อแลงวาน
บ่ชัด
แลงวาน
บ่ชัด บ่ชัด
ครับ
เรางานบ่ชัด
งัวแม่สาวเนาะ
บ่ชัด ต้องเบิ่งดี
ครับผม
เบิ่งดีๆ
เมือกมันขึ้น เมือกมันมาแตะกุลเลยคือเมือกมันเต็มเลย เอา เพราะว่างัวตัวนี้
เจ้านับไหม
เดือนบ่
นับหนึ่งมื้ออื่นก็ได้
เออ
20 บ่เกิน 21 มื้อ
มันขึ้นวันที่ มื้อวานนี่วันที่ 20
ครับผม
รอบวันที่เท่าไหร่ครับบัดนี้ ซ้อม
11
วันที่ 11
10 11 นี่แหละ ไล่ไปเลย
ประมาณ 10 11
11 9 11 เนี่ย
เดือนหน้าเนาะ
ครับ
ครับผม
ไล่ไปลงเบิ่งเลย
เอาพี่น้องเอาไปก็ซ้อมเอาเด้อครับเด้อ ประมาณวันที่ 10 11 เดือนหน้าครับ ก็ดีดอกงัวแม่สาวครับ ให้เพิ่นปะผ่านไปจักรอบสองรอบจังสม
มันชัด บ่ชัด
อันนี้หมอฤทธิ์เจ้าของสนามครับ เป็นหมอปศุสัตว์พร้อมครับผม เพิ่นให้ข้อมูลครับ งัวพ่อบุญชูตัวนี้ อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาดบ้านธาตุครับ ตลาดทุ่งเศรษฐีบ้านธาตุ เปิดทุกวันพฤหัสเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 21 ครับ 21 กรกฎาคม 2565 ครับผม เอา ฝนตกรินครับ บ่ปล่อยๆ ฝนตกอยู่เบิดคืน งัวควายกะบ่หลายครับมื้อนี้ แต่ว่าก็คึดฮอดกัน เคยมาเคยมาเว้ามาคุยมาเห็นหน้าเห็นตากันก็มาคือเก่าครับผม หน่อยหลายก็มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าครับผม เอา ราคาสิเป็นจั่งใดครับผม ไปเบิ่งครับผม เอา เริ่มแรกแหกหมานครับ งัวหอยไฟเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่แดงๆ นี่
มันแดงครับ
เป็นจั่งใดครับนี่
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
ครับ แม่สาว
แม่สาว ครับ สมแล้วบ่
เพิ่นว่าสมผ่านสองรอบ รอบที่สามที่เข้าแล้วครับ
สมผ่านสองรอบ สิเข้ารอบสามแล้วครับเนาะ
ครับผม
ท้องเป็นท้องแรกเนาะครับเนาะ
ท้องแรก นี่ครับ เป็นว่าท้องแรก
อ่ะ แต่ว่าเป็นงัวเขาดอเนาะ
เขาดอครับ
อ่ะ พี่น้องผู้ลางคนอาจสิว่างัวเขาบักใหญ่หนึ่งคือสิว่างัวท้องแรก
งัวแข้วสี่ครับ
แข้วสี่เนาะครับเนาะ
ครับ งัวนี่แข้วงัวยังอ่อนๆ อยู่
สูงกับประมาณ135ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับผม
สองรอบเนาะครับเนาะสามรอบ
ผ่านสองสามรอบกะ
ครับ
ตีนั่นนะ
ผสมโต
สมโตกะมันคือตัวกันตีแล้วนะคะท้องว่างบนรถเนาะครับเนาะกับมันติดก็ดีไปเนาะครับเนาะ
ครับผม เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดวันที่33ครับ
33
ครับทุกอย่างตำหนิมีแต่รางในข้อนี่แหละครับทุกอย่างดีหมดครับงัว
ราคาถือว่า
ครับ
พอฟังพอเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อกันได้คุยกันได้ครับ
33ยังต่อได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับผมคุยกันได้
แม่สาวทองแรกแดงๆครับ
โอ้เสื่องครับ
หูเสื่องแดงดีแต่ว่ามือนี้ฝนตกนะครับเนาะก็เลยเป็นสีอยากบ่เป็นตะเบิงจังปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสีมันเลย <laughs> ครับ 33,000ครับ
ก็อดสาเบิงเอา 33,000 แต่ว่าเนื้อตัวดีอยู่ครับ
ครับ ครับที่นี่
แดดบ่ออก
แม่ลูกครับแม่โบ๊ทใหญ่
มาทางแม่
ครับแม่โบ๊ทใหญ่ครับลูกตัวผู้ แม่ทองอ่างครับ
โบ๊ทใหญ่ แม่โบ๊ท มุมมุม
ครับ
เนาะบ้านเฮาเอื้นสีมุมมุม
ครับ
ขาวมุม
ลูกแดงงามครับ
ลูกแดงทรงลูกแดงครับ
ลูกตัวผู้
ลูก ตัวผู้ แดงหนาดีครับย่นดีลูกซ้ายเพิ่นนี่ แม่เพิ่นเป็นจังไดครับท้องว่างเรื่องใดตอนนี้
แม่เป็นท้องว่างครับขึ้นสองรอบยังไม่ได้สมอยู่ครับ
เพิ่นขึ้นไปสองรอบแล้วเนาะ
ครับ
พี่น้องก็เอาไปสมเอา
ครับผม
สูงก็ประมาณ140เด้อครับเด้อแม่นี่
ครับครับครับใหญ่หนาถึงว่า
ถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ที่สามครับไม่ได้สองตัวแล้วครับ
ที่สามเนาะ ตัวนี้ตัวที่สองพี่น้อง
ครับ
ถ้ามีอีกสิเป็นตัวที่สามเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดที่45ครับ
45,000เนาะ
ครับต่อรองได้คุยได้ครับ
ต่อรองได้คือกัน
ครับต่อได้หลายครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้แดงๆครับ ทรงลูกหนาดีครับตัวนี้พี่น้อง
งามครับ โอ้ครับโอ้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นิ่งดีแล้วก็มีตัวใดอีกครับของเขา
ตัวนี้ครับจะแม่
คมนี่กับแม่เนาะ
นครับ
โอ้แม่ลูกลูกตัวแม่ตัวนี้
ครับลูกตัวแม่ครับ
เอา แม่ลูกลูกตัวเมียคมนี่
ผมนี้เปิดที่46ครับ
46,000ครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ตัวเมีย ได้ลูก
แม่เป็นยังไงครับ
ตัวแรกครับแม่สมพานมา3 รอบแล้วครับ
แม่สมผ่านสามรอบใส่พ่อหยังมาครับมา
สมโตพ่อประมาณแดงครับอันนี้
สมโตเนาะครับเนาะ
ครับเมื่อกี้จะย่วยหีมันออกมาแล้วครับ มันติดแล้วครับผ่านแล้วตัวนี้
เป็น
ครับ
ยางเนาะบ้านเฮาเอิ้นเป็นยางออกยางงิ้วยางหยังแล้วมันสิสี
เป็นยางออกมาแล้วครับเป็นยางมาแล้ว ครับ สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองเหลืองสี หยังก็สีฟางสีกาแฟนะครับเนาะ
คิดว่าติด 100% นั่นแหละครับตัวนี้ ครับผม
เป็นลูกที่ใดครับในท้อง
เป็นลูกแรกครับ
ทั้งนี้เป็นลูกแรก
ครับ
ในท้องจะเป็นลูกที่สองมันเถอะ
แมน
สูงกับประมาณ130
ครับหัวขาดน้ำเลี้ยงมันจอยจังหน่อยไม่ลูกมันกินนมครับ
ลูกกินนมเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเปิดที่
46,000ครับ
46,000ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับคุยกันได้
เอาแม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็ อาจจะได้สามเนาะครับเนาะในท้อง
ได้สาม
46ยังต่อรองได้ เอาแล้วก็ทั้งนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ ผมนี่ครับ
แม่ลูกตัวผู้เนาะตัวนี้
ได้ลูกสองตัวครับอันนี้
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่เพิ่นเป็นปลามันแดงครับ
แม่เป็นลูกผสมแดงดี
ได้ลูกสองตัวแล้วตัวนี้
ลูกสองตัว
ครับ
ในท้องสิเป็น
ตัวสามครับ
ตัวที่สามแต่ว่าตอนนี้ทับหรือเปล่าครับนี่
ครับ ยังบ่ทับครับตัวนี้
ยังไม่ทับเนาะท้องว่าง
ครับ ท้องว่างครับ
ลูกก็คือสิว่าง 3-4 เดือนประมาณนี้แหละพี่น้อง สูงกับประมาณ135ครับแม่นี่ สีแดงดี ลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
ตัวนี้เปิดที่36ครับ
36,000เนาะ
36,000
ราคาประหยัดลงมาครับพี่น้อง
36,000
ผู้ใดอยากได้แม่ลูกราคา30กว่าครับนี่ได้งัวไปเลี้ยง36,000
แม่เพิ่นท่าทางดีครับ
สีดีนะครับเนาะ
ครับ
แดงดี
มันถือฝนมาเลยผู้เป็นตะเบิง
ครับผม
ตัวนี้เป็นครับผมลูกเล่ แม่เล่ลูกเล่
โอ้ งัวคมเนาะครับนี่เนาะ
ครับ
แม่ลูก แม่เล่ครับพี่น้องแม่เป็นชาโลเล่ เล่มันเนาะเขาเอิ้นเล่เล่25บ่ แบบนี้เขาเอิ้น แล้วก็ ลูกตัวผู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลูกงามครับ
หนาครับทรงลูกหนาดี
แม่ก็สูง140บวกครับ
ลูกกะเล่มั่นพี่น้อง หนาใหญ่หนาครับลูกชายนี่ แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140บวกอยู่ครับ
140บวกเนาะ
ครับผมเงาดีครับไง
เป็นท้องว่างเรื่องใดครับตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นว่าสมพานในรอบกว่าแล้วครับ
สมผ่านรอบกว่า
รอบสองรอบแล้วครับ
รอบสิเข่าสองรอบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ใส่พอหยังครับมา
อันใช่พ่อเล่คือกันครับตัวนี้
แม่เล่ใส่พ่อเล่เนาะ
ครับ
เอาผู้ใดมัก ซาโลเล่ครับแม่เล่สมเล่ไว้ให้สมโตเนาะครับเนาะ
โตครับ
สมโตซาโลเล่
โตซาโลเล่
ซื้อสองอาจจะได้สามคือกัน เป็นลูกที่ไหนครับในท้อง
เป็นลูกที่สามครับ
ที่สามเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้โอ้ทรงลูกหนาครับ แม่เล่ตัวนี้
ได้ลูกมาสองตัวแล้วครับ
เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
ผมนี่เปิดที่47ครับ
47,000เนาะเอาผู้ใดมักชาโลเล่ครับ
คุยกันได้
47,000เอาฝากนะครับเบอร์โทร
083
083
535
535
9892ครับ
9892
ครับร้านวานอนวัสดุก่อสร้าง
หอยไผ่เนาะครับเนาะร้านวานอนวัสดุก่อสร้าง
ครับวานอนครับ
มีรถส่งอยู่
ครับมีทั้งรถน้อยรถใหญ่ส่งได้ใกล้ไกลคุยกันครับ
ครับผม ครับผมแล้วแต่ใกล้ไก่เนาะคุยกันเบิ้งถ้าใกล้ก็พอให้ส่งให้ฟรี
ครับผม
ถ้าไกลก็อาจจะได้บวกจักหน่อย
ซอยค่าน้ำมันจักเล็กจักหน่อยเนี่ย
ครับผม เอา ทวนอีกเกือครับพี่น้องแม่อันเพิ่นหลายชุดเดี๋ยวพี่น้องสิจื้อบ่ได้แม่ลูกชาโลเล่
ครับ ครับ
ผสมไปแล้ว
ครับ
เท่าไหร่ครับ
47,000ครับ
47,000ต่อรองได้
ครับ
แล้วก็คม
ผมแม่แดงนี่
แม่แดงลูกตัวผู้เท่าไหร่ครับนี่
36,000ครับ
36,000เนาะ
ครับ
แล้วก็
ผมนั่น
คมแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ46,000
46,000คม
ผมนั่น45,000ครับ
45,000คมไก่ๆพุ่นแล้วก็แม่
นี่
แม่
33ครับ
สาวทองแรก33นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะมาตัวใดก็มาจัดไปเอาอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
083
083
535
535
9892
9892
ครับห้อยไผ่
ห้อยไผ่นะครับเนาะทางวานอนมีรถพร้อมส่งไกลๆคุยเบิ่งเด้อพี่น้องมักตัวใดก็ได้ต่อรองได้บอกง่ายใจดีครับผมมาจัดไปครับเอาขอบคุณครับผม
วานอน ครับ
ครับผม
ค่า
โอ้ขอบคุณครับผมครับผมอ่ะเพิ่นให้เอ็มให้กาแฟมาให้ตลอดครับพี่น้องห้อยไผ่ครับ มากับมาบอกมาคุยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ฝนตกมามันก็งัวบ่หลายครับผมก็เลยพาพี่น้องเบิ่งงัวคักๆแหน่จักหน่อยเบิ่งให้ละเอียดครับผู้ใดมาก็จังมาคุยมาต่อรองกันอีกถ้าข้อมูลอะไรผมสอบถามบ่ครบบ่ถ้วนก็โทรมาถามห้อยไผ่เบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้ก็ได้ฝากไว้ครับผม
มามามาโอ้ยมาหาเงินสิมันนอนอย่างนี้ดินี่
<laughs>
ลุกขึ้น
เอาเชือกยาวๆลามมันกินยาจะเอามือ
โอ้ยสวัสดีครับป๋า
สวัสดีสวัสดี
ห้วยหายหน้าหายตาไปยังใดมาตั้งว่าดนว่าดี
เอากับลูกมาอยู่
โอ้
นายดีเนี่ยมา
จังว่าล่ะเจ้าแต่เก่าคือได้ยินเสียงก้อนหมูสนอกก้อนเห็นตัว
เออแม่นอยู่บาดนี้มันยากขึ้นทำไมนะครับ
ครับ ครับมีเวียกมีงานก็เฮ็ดไปเนาะ
มันหลายแนวเฮ็ด
ครับผม
เปลี่ยนให้ลูกมาแทน
เอามาทางงัวพ่อบุญเย็นครับพี่น้อง เป็นยังไงพ่อแม่แยกลูกบ่เรื่องใด
ครับแม่แยกลูก
แยกลูกเนาะ
ใครจ้าใครจังอยู่
นมไข่องลงอยู่พี่น้องแยกลูกคนไปบ่มีลูกดูดนม
ก็จังว่าละ
สูงกับประมาณ145เด้อพี่น้องเครื่องดำแม่แยกลูกถ้ามีลูกตัวต่อไปสิเป็นลูกที่ใดพ่อ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะ
ครับ
ลูกที่แยกไปนี่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
หางยาวดีพี่น้อง หางยาวดีเครื่องดำ แต่ว่าก็ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับพี่น้องลูกดูดนมเลี้ยงหลาย ช่วงนี้กับ ยุงจอเนี่ย บ่ได้อยู่ได้นอน พี่น้องเอาไปก็สีดยูกสีดยาโครงสร้างมันดีเด้อครับพี่น้องงัวตัวนี้สีสันก็ใช้ได้อยู่ แม่แยกลูก ถ้ามีลูกจะเป็นตัวใดก็พ่อผมลืม
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด45ครับ
45,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
พวกตำนี้แข้งขานี่ประกันให้เนาะ
ประกันครับประกันครับ
โบดกบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแข้งดำขอบหูดำ เครื่องดำครับ แต่ว่านมไข่เองเลง เครื่องดำครับเครื่องดำบางใหญ่45ต่อรองได้
ครับผม
ครับผมได้ไหมตัวพ่อมือนี่
สองตัวครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้แม่
แม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาว สีแดงเข้มเข้มแดงมักตาลสุกบอกครับแบบนี้ แดงมักตาลสุก ผมยังให้แดดออกอยู่ครับพี่น้องมือนี่แดดบ่ออกสีก็เลยบ่จัดปานใด ผู้ใดมักสีนี่ เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด45ครับ
45,000เนาะ
ครับ
แม่สาว ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ140อยู่เด้อพี่น้อง
ครับ
ท้ายเพิ่นนี่ เตียวกลมๆก็140ครับพี่น้องอาจจะบวกลบจักหน่อย ก็ประมาณเอาครับ เครื่องดำ ท้ายใหญ่ กล้ามเนื้อขาหลังใหญ่เด้อครับแม่นี่ แม่พันธุ์แม่บอกมีลึงชัดเจน ให้พี่ให้น้องเอาเข้าไปเห็นแม่พันธุ์แม่บอกได้อยู่ดอกครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็พ่อสุดตัวนี้
เปิด45ครับ
45,000เนาะ
ครับต่อรอง
ต่อรองได้ประกันตำนี้ไอ้คือกันพวกกระทบกระถอน45ต่อรองได้แล้วก็มีรถส่ง
ครับมีรถส่งทั่วประเทศครับ
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะทั่วประเทศเลยเด้อครับน้าฝากนะครับเบอร์โทร
085
085
696
696
6627
6627
พ่อใหญ่บุญเย็น
พ่อบุญเย็นนะครับเนาะทาง
คู่สะข้ามทั้งวานอนครับ
สะคามวานอนนิวาส ย้ำอีกครั้งเด้อส่งทั่วประเทศครับพี่น้องถ้าราคาได้กันนะครับเนาะไป
ครับผม
แม่แยกลูกถ้ามีลูกตัวที่สามเปิด45,000 แม่นบ่พ่อ
ครับผม
แล้วก็แม่สาวสีมักตาลสุกนี่ก็ 45,000คือกัน
ครับผม
ต่อรองได้ทั้งคู่ ครับผม มักก็มาเว้ามาคุยเบิ่ง มักแม่สาวหรือแม่แยกลูก ก็มาจัดไปครับพี่น้อง เอาเงาหางมันใหญ่ครับแม่นี่ก็ได้ เอาฝากไว้เด้อพี่น้อง มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยกับพ่อบุญเย็นเบิ่ง เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม ครับ
ครับผม ฝากไว้เด้อครับเด้อ
ครับ
พ่อบุญชู ได้สี่ลายมาบ่ครับมื้อนี้
สี่ลายมา
สี่ลาย
เห็นบ่หางเงื้องเธอเลยนี่
แม่สาวกำลังขึ้น
กำลังขึ้นเลย หางงาง
หางเงื้องเธอเลย เจ้าคือบ่จัดเนี่ย
เออ เดี๋ยวจัดบ่ได้ เพราะถ้าได้มีพ่อพันธุ์ ถ่ายก็เจ้าจัดเอา
ครับผม ถ้าพี่ถ้าน้องมักก็เอาไปจัดเอาเนาะครับเนาะ
จัดเอาครับผม
สิมักสมโตหรือสมหลอด
สูง
สูงน่าจะ 140 บวกอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ โครงสร้างสูงเด้อพี่น้อง
เสื่องพร้อมครับผม หูพร้อมเสื่องพร้อม
เดี๋ยวผมสิเบิ่งคักๆ
ขายได้เลยครับผม
โอ้ หูเสื่องเนาะ ลูบได้บายได้ หูเสื่องเสื่อง หัวโล้นบ่พ่อนี่
หัวโล้นครับผม
โล้น
มาแต่เกิด
โล้นธรรมชาติเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดมักหัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
38 ครับผม
38,000 เนาะ
ครับผม
เอาแม่โครงสร้างสูงใหญ่ครับ หัวโล้นธรรมชาติ
หูพร้อม พุ่นพร้อม
หูเสื่อง แต่ว่ามีลายเด้อครับเด้อพี่น้อง
สีลาย สีลาย
ลูบได้บายได้ครับนี่ ลายลายครับ ผู้ใดมักลายลาย มาจัดไป เนื้อโตดีครับ แม่สาว
โตยาวพร้อม
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิครับผม
แข้งขาดี
เนี่ยมันขึ้นเลย มันเห็นบ่
ใส่มันขึ้น
นี่เมือกมัน
โอ้ มีเมือกขึ้นเนาะ
ครับผม มันตื่นเต้น มันตื่นเต้น
ถ้าผสมโตนี่ได้เลย
ได้เรื่องเลย
ครับ เอาไปนี่ มันอาจจะผ่านพี่น้องกับผสมหลอดเบิ่ง ถ้าอยากสมนะครับเด้อ ถ้าบ่อยากสมกับปล่อยผ่านไปอีกก็ได้ครับ แม่สาว สูงกะน่าจะ 140 อยู่ครับพี่น้อง บวกลบ โบดโบดครบเครื่องครับ มักก็มาจัดไป เปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
38 ครับผม
38,000 เนาะ
ครับผม ต่อรองกันได้
ต่อรองได้
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ถืกใจส่งฟรี นี่ครับผม
โอ้ บ่ได้จดใส่สติงเล่มาเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
0653166503 0653166503 พ่อบุญชูเนาะครับเนาะ
ครับผม
ทางบ้าน
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น เจริญศิลป์
ครับผม
มีรถส่งเนาะพ่อเนาะ
มีรถส่งครับผม
ใกล้ๆก็คุยกันเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมัก
ถืกใจส่งฟรี ถืกใจส่งฟรี
ถืกใจส่งฟรี จังใดจังสิว่าถืกใจ จังสิส่งฟรี
ไว้ราคามันได้กันนี่
นี่ละ มองได้กันเนาะติ <laughs> มองราคานี่ละ มองถืกใจ เอาฝากไว้ครับ ของพ่อบุญชู ขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
ครับผม มักก็มาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งป๋าจิตต่อรองเบิ่งลีลา เซียน
บ่ต้องบอกดอกมัน
เซียนเบิ่งเซียน
เบิ่งผู้ต่อกัน
เบิ่งเซียนเพิ่นต่อรองกันครับพี่น้อง
ธรรมดาแล้ว คันซื้อขายบ่ต่อกันสิเฮ็ดจังได๋
ก็จังว่าแล้ว
ผู้เว้าก็เว้าเพื่อขายผู้ต่อก็พออยากซื้อบ่แม่นว่าต่อเล่นเนาะ อันนี้ต่อเอาเด้ในขั้นต่อนี่
โครงสร้างมันนั่น
ผู้จะขายก็คิดว่าต่อเล่นหรือต่ออีหลี อันนี้ต่อเอาเด้
ต่อเอาแท้แม่นบ่
เอาแท้คันได้ราคาเจ้าของต้องการนี่
ครับ
แม่น
เออ
ใส่เพิ่นเท่าใดล่ะบัดนี้
ว่างัวน่ะก็ 30 หน่อยๆ แล้ว
เออ
เพราะว่างัวมันก็ลักษณะมันบ่ดี หลังก็โก่งก็เก่งอีหยังไปแล้วคอก็แถบๆ เลย
สวัสดีครับผม
เจ้านาย
หมอฤทธิ์ครับเจ้าของตลาด
มันใหญ่อยู่ใหญ่โค้งใหญ่
เขาเบิ่งหม่องใดเนี่ยห้อย เบิ่งงัว
ย่างเจอกันนะ
จูงย่างเบิ่ง โอ้ เบิ่งแข้งเบิ่งขา
โอ้ย ย่างก็ย่างงามเลย
โอ้ย ว่ามันนางงามพุ้นน่ะ ก้าวขา
งัวใหญ่เนาะ งัวใหญ่แต่ว่าห่างเพิ่นนั่นนะ
คือทรงย่างนักขานักแข้งในข้างซ้ายนี่สิเนาะ เพิ่นเป็นย่าง
บ่ รับประกัน
เป็นนักๆ อยู่ว่ะ
โอ้ย หาหม่องตีซื้อดอก
บางคนนอนตื่นใหม่ยามมื้อเช้าเด้อสิเนาะ
โอ้ย มันถึกฝน
เออ อันนี้ต่อแบบบ่ต่อบ่หยอกกันนะนี่
สามเพียงได้บ่
33,000 นะ
โอ้ 33
ครับ ครับ อันนี้ต่อเอาเด้นี่ บ่หยอกบ่หยัง
เอาแท้แม่นบ่นี่
แล้วคันเอาได้เนาะ
ครับ
คันหยอกกันนี่บ่ว่าแล้วให้ 40 ก็สิให้ ให้แล้วก็สิย่างหนี แต่ว่าต่ออันนี้ปั๊บต่อเอาเงินให้กันนี่
พ่อใหญ่บุญเย็นว่า 40 เพิ่นให้ 3,000
พ่อใหญ่บุญเย็นสิเอา หม่องเอา 40 อ่ะ เพิ่นให้ 33 เนี่ย เบิ่งเอาลีลา
เย็นอยู่แต่หากบ่เอาเงินให้กัน
ลีลาได้ห้อย อาชีพเพิ่นคุยกันครับพี่น้อง
ให้เงินนี่
พ่อใหญ่กิจสิให้เงินอยู่ 33
เออ ให้เงิน
แต่ว่าพ่อใหญ่บุญเย็นเพิ่นอยากได้ 40 ว่ะ
เออ
มันเลยบ่ลงคอกัน
ก็ยังบ่หลายดอก
เออ ยัง 7,000
ครับ
เพิ่นก็สิลงมาอยู่ พ่อใหญ่บุญเย็น
ก็ยังบ่หลายดอก
ถ้าเป็นคนหัวนมใหญ่ปานนี้ข่อยเทื่อเดียวข่อยลาบโลดนี่
ลาบเลย
เออ สิมาข้าค้ำนมอยู่หั่นปานนี้โว้ย
ตีนมใหญ่แล้วบัดนี้
เออ
โอ้ย มันลูกบ่มีเห็นเนาะ
โอ้ มันบ่มีลูกดูดนมมันก็ใหญ่จังซั่นตัว
ลาได้อยู่เด้อกล้องออก
บัดนม
เออ เจียแล้วเจ้าทั่วประเทศเด้อเจ้า
จักสิว่าจังได๋แล้วก็ว่าไปตามเกมมา
ตามอยู่ไป
เออ นะ
วางได้ก็ปะ ซื้องัวแบบนี้มันดีกว่างัวสาวจังใดก็
เออ สัมภาษณ์ด้วยเนี่ย
งัวสาวซัวมันสิขึ้น
งัวมันสิขึ้น เพื่อสิได้สม
ซัวสิได้สม
บัดนี้ใช้เวลาระยะ บัดนี้จักสิเป็นหมันบ่เป็นหมัน เห็นผลงานมาแล้ว
เสี่ยง ครับ แต่ว่าตัวนี้
ก็เห็นแล้วนี่
ตัวนี้บ่หมันแน่ๆ
บ่หมันแน่ๆ
ครับ
ประกันพร้อม
นี่แหละ ซื้องัว
เปอร์เซ็นต์มันสิดีกว่ากัน
ซื้องัวแม่แยกลูก
ลักษณะมันก็บ่งัวแก่พร้อมนี่
ครับผม
เงิน 30,000 40,000 มาเสี่ยงตัวนี้ก็ไปเสี่ยงงัวสาว แม่นบ่
แล้วก็ถ้าเห็นลูกมันพร้อมนี่แฮงสิคักเนาะนี่เนาะ
เออ
สิฮู้เลยว่าอันส่งลูกดีบ่ดี
มันลูกกินนมบัดนี้
ครับผม
ก็เลยมันตกคือนี่
ลูกดูดนมเนาะ
ลูกดูดนม
เอา ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังบ่ได้กัน <laughs>
มาเล่นพี่เจ้าน่ะ
บ่ละครับ ผมมีธุระอยู่ ผมสิกลับละครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ทั้งตลาดทุ่งเศรษฐีบ้านธาตุครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันพฤหัสเด้อพี่น้อง มื้อคืนมื้อเช้านี่ก็ฟ้าตกฝนลงมา งัวควายก็เลยบ่หลายปานใดพี่น้อง ก็มาให้กำลังอกกำลังใจกันคือเก่าผม คึดฮอดคึดถึงกัน
เอาเบอร์โทรให้ด้วยครับสบายใจฟาร์ม
ครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ